สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอรีวิวนะคะ รีวิวรถ MG นะคะ MG6 นะ สีบอลเงินสีบอลเทานะคะ คันนี้นะคะ ปี 2016 นะคะ เกียร์โต้ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 60,000 กว่ากิโลเมตร เป็นรถบ้านนะคะ รถบ้านมา turn รถเหมือนกันนะคะ มา turn รถมาสด้า CX-5 ไฟ CX ไฟไปนะคะ คันนี้นะคะคร่าวๆจำความได้ประมาณ ช่วงต้นเดือนผ่านมาเนาะ อันนี้ก็จะมารีวิวนำเสนอว่า guideline คือเรามี MG6 รถบ้าน ตัวนี้นะคะ ปี 2016 นะคะ ตัวนี้ปี 2016 เครื่อง 1.8 ตัวดีนะคะ 1.8D นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ราคารถและโบชัวของเต็นท์เนาะนะคะ นี่ option นะคะ MG6 1.8 ตัวดีนะคะ D VVT นะคะ ตัวนี้ตัวซีดานเกียร์โต้ปี 2016 นะคะ 16 โมเดล 16.16 นะคะ โอเค 16.16 อันนี้เป็น MG ที่ตรงรุ่นเนาะ เชื้อเพลิงเป็นเบนซินนะคะ เบนซินนี่ค่ะ ตัวนี้ก็ ถามว่า รถคือเขามาแลกรถที่เต็นท์ก็คือนี่ค่ะ ประวัติเก่านะคะลำดับที่2การใช้ในลำดับนะคะจับพวงมาลัยก็คือลำดับที่2เนาะ ชื่อนางสาว ขออภัยตัวนี้บังคับโอนลงเต็นท์ไปแล้วนะคะผู้หญิงคนนี้คือเจ้าของเต็นท์นะคะรถใช้มือเดียวนะคะ ตัวนี้มือเดียวนะคะ ประวัติเดิมนะคะรถจะ รีไฟแนนซ์หรือขั้นตอนที่คาบเกี่ยวเขาไปหมุนเงินใช้นะคะ อันนี้เราไม่ก้าวข้ามนะตรงนั้นเนาะ แต่ณเวลานี้ มาจอดที่เต็นท์ก็เป็นรถเต็นท์นะคะ ซื้อขายในนามรถเต็นท์ละแต่ไม่มี VAT นะคะคันนี้ไม่มี VAT ซื้อสดได้นะคะ ซื้อสดรับเล่มไปโอนเลยนะคะ ซื้อสดรับเล่มไปโอนเลย ในราคาอยู่ที่ 269,000 ราคา 309,000 เราไม่ขาย ขายอยู่ที่ 269,000 รับเล่มไปโอนเลยนะคะ รับเล่มไปโอนเลย ใครมีเพื่อนบอกเพื่อนมีญาติบอกญาตินะคะ จะให้ค่าแนะนำให้คันละ 5,000 บาทนะคะ ค่าแนะนำนะคะ ยางปีไหนไปปี 19 นะคะ ยางปี 19 ติดมากับรถเนาะ ปี 19 นะคะ ขอบยาง พอดีวันนี้ไม่ได้ใส่แว่นตามาด้วย อันนี้ เห็นไหมคะ พอดีไอตัวก่อนเมื่อกี้นะคะ ก้มดูว่า ยางปีไหนนะ ดูเลยดูปีไว้ปี 19 นะคะ ตัวนี้ยางขอบ 16 นะคะแม็ก MG นะคะ ยางยังใช้ได้ ใช้ดีเลยนะคะ ยางใช้ได้ใช้ดีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ติดมากับรถนะคะ ยางดันลุปนะคะ มาดูภายในนะคะ คันนี้เหลี่ยมเดิมสวยนะคะ ไม่มีตะเข็บไม่มีย้อย ไม่มีหยด ไม่มีเยิ้มนะคะ โครงสร้างสวยทั้งคันเนาะ ดูได้เลยนะคะ ดูได้เลย จะดูจาก กระจังหน้านะคะ ซี่กระจังหน้าจะเป็นรอยแบบตะข่ายด้านล่างนะคะ แล้วประกอบเข้ากับ ไฟตัดหมอกโอเค ไฟตัดหมอกนะคะ เราจะเห็นว่า มันจะมีความลงตัวนะคะ เห็นไหมด้านล่างสุดมันจะมีความที่ กระจังหน้าสีดำคาบเกี่ยวมากับชุด ครอบตัดหมอกไปเลยนะคะ ก็คือโอเคกลมกลืนนะคะ ไฟหยักนะคะ มุม ไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟด้านหน้านะคะ สวยงามเนาะ อันนี้โลโก้ MG อยู่ด้านกลางนะคะ ก็ชุดกระจังหน้าเขา จะเป็นแบบนี้นะคะ ถามว่าตัวนี้เป็นซีดาน4ประตูนะคะ จะมีอีก5ประตูนะคะ จะมีอีกประมาณหนึ่งแต่ว่าตัวนั้นเราก็ขายไปแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นรถรีวิวตัวนี้เป็นรถบ้านไกลๆรถบ้านกันแล้วกันเนาะ ด้านหน้าสวยงามนะคะ สวยงามสีเต็มนะคะ สีเต็มนะคะ ตัวนี้เครื่อง1,800สมรรถนะการเร่งนะการขับเคลื่อนก็ค่อนข้างจะ โอเคมากเนาะ1,800กับ รูปร่างก็รูปร่างรถนะคะ ไม่เทอะทะนะคะ การอัดเฉลี่ยก็ความทำความเร็วได้สบายๆพอๆกับออติสเลยนะคะ ออติสก็เครื่อง1,800นะคะออติสเครื่อง1,800นะคะ ตัวท็อปถ้าเป็นตัวท็อปนะ ตัวนี้ก็1,800ซีซีนะคะ MG เรา มาดูภายในนะคะ ภายใน ถ่ายที่มืดๆนะคะ ขออภัย ภายในนะคะโทนดำทั้งหมดนะคะ ภายในโทนดำทั้งหมดนะคะ โทนดำทั้งหมดนะคะ MG คันนี้นะคะ แผงข้างดำนะคะ แผงข้างดำกระจกแผงข้างกระจกไฟฟ้าดำนะคะ โอเคนะคะ อันนี้คือแผงข้างประตูนะ ระบบไฟฟ้าต่างๆ ในพวงมาลัยนะคือพวงมาลัย multifunction นะคะ จะมีแอร์แบ็กอยู่ตรงกลาง มีโลโก้ MG นะคะ แล้วก็มีแถบ ฟิลเลอร์สวยประกอบสวยงามนะคะ หยักๆนี่ค่ะ ด้านนี้ก็เป็นระบบ ของตัวรถนะคะ เปิดปิดไฟนะคะ นี้ชุดแอร์นะคะตรงกลางก็ อันนี้ก็ท่าอะไรวะ <laughs> อันนี้ก็ <laughs> นานๆไม่เคยเรียนไม้เขานะคะ เรียนไม้จะเป็นโค้งค่ะ จอโค้งยาวไปถึงจุดกลางนะคะ จุดกลางด้านนู้นเลยนะ โอเคนะคะ มองเห็นชัดนะคะ คนนั่งก็ช่วยมองได้นะคะในลักษณะว่าถ้าขับเร็วขับช้าอะไรก็ช่วยกันดูก็โอเคดีนะคะ ตอนนี้เกจความร้อนต่างๆ ก็ ไมล์กิโลเมตรนะคะ ไมล์ความเร็วนะคะ โอเค ไมล์เกจน้ำมัน โอเค อันนี้ดูง่ายนะคะ ดูง่ายมากเลย ด้านกลางเป็นชุด อุณหภูมิแอร์นะคะ เปิดช่องแอร์ต่างๆ ระบบ ฟังก์ชันต่างๆ ด้านกลางนะคะ ครบนี่ค่ะ ด้านกลางนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็ลูกเล่นก็มากับรถนะคะ เป็น standard ของตัวรถมาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ จอ DVD DCD เล็กๆ อยู่ด้านกลางนะคะ มาดูแผงข้างตรงเกียร์แผงตรงเกียร์นะคะ โอเค เรียบร้อยสวยงามสีดำนะคะ จะมีระบบนะคะปรับอุณหภูมิแอร์หรือปรับอะไรต่างๆ อยู่ด้านล่างนะคะ ชุดเกียร์นะคะชุดหัวเกียร์ก็เรียบร้อยสวยงามค่ะเย็บตัดปารีสมากนะคะ ด้ายแดงกับหนังดำเนาะ เบ็ดไฟฟ้านะคะตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นที่เก็บของนะคะที่เก็บของเบาะสีดำนะคะเบาะสีดำดำด้ายแดงนะคะตัดเย็บด้ายแดง สวยงามนะคะดำมันนะคะ สวยงามมากเนาะ อันนี้จะมีโลโก้คำว่า MG นะคะเป็นสเตนเลสนะคะตัวนี้ก่อน เข้าไปนั่งเบาะคนขับเนาะเบาะคนขับนะคะเป็นปรับนะคะตัวนี้เป็นปรับเนาะจะดูที่ ตัวนี้เป็นปรับไฟฟ้านะคะปรับไฟฟ้านะคะตัวนี้เนาะ โอเคนะคะปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ปรับไฟฟ้า เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะคะ อันนี้ดูด้านหน้าแล้วนะคะดูด้านหน้าเรามาดูด้านฝั่งผู้โดยสารบ้างนะคะ ฝั่งผู้โดยสารนะคะ เห็นชัดเลยก็คือเบาะเต็ม หนัง เต็มเต็มเต็มนะคะเบาะคือมันคือเนี่ยเบาะคลีนมากนะคะ นี่ดูชุดเบาะนะคะ ด้านนั้นก็มีตรงกลางนะระหว่างเบาะคนนั่งกับคนขับนะคะจะมีเขาเรียกว่าชุดปล่อยแอร์มาด้านหลังนะคะ โอเคเรียบร้อยมากนะคะตัวนี้เบาะหนังภายในเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นเบาะที่มันมากับรถหรือว่ามีการตัดเย็บขึ้นมาใหม่นะแต่ว่ามีความเรียบร้อยมันแคบนะคะตัวนี้ให้ความนะคะให้เครนก็เครนผ่านนะคะตัวนี้นะคะ มือสองที่คะแนนผ่านนะคะตัวนี้เป็นรถบ้านนะคะซื้อขายจะไม่มีแวตนะคะเล่มทะเบียนก็อยู่ที่เต็นท์เลย ท่านใดที่มองหาตัวนี้รุ่นนี้ใช้นะคะที่ราคาเบาๆนะคะสมรรถนะแรงๆนะคะตัวนี้ราคาที่ปีใหม่ๆนะคะกิโลใหม่น้อยๆนะคะแนะนำเลยค่ะตัวนี้แนะนำเลยค่ะ ถามว่าบางที <laughs> คือตันหยงอะอยู่กับการเรียกว่าอะไรนะตันหยงคนรีวิวอะอาจจะพูดแบบ ได้พูดหวานๆเหมือนผู้หญิงบ้างสิ <laughs> พูดหวานๆเพราะๆมากนะขออภัยนะตรงนี้นะคะบางทีเนี่ย คือด้วย คือเหมือนเราอยู่กับรถหลากหลายแล้วมาอยู่กับงานมาหลายปีนะคะเป็น10 ปีอายุงานประมาณ15-16 ปีนะคะเราจะแบบ คือแบบก็เข้าใจน้องใหม่นะบางทีน้องใหม่เขาจะเป็นแบบ ทีมขายของผู้หญิงเขาจะมีแต่สีสวยหวานๆนะคะแต่เราเนี่ยมันก็กลายเป็นแบบ สาวห้าวไงก็ไม่รู้ <laughs> เวลาพูด โปรโมชั่นรถหรือการรีวิวรถมันจะออกแนวแบบ คือก็คือตัวดุ้นๆเขาเลยนะคะประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะ MG6 นะคะตัว MG6 มันจะเป็น แปะท้ายรถอยู่เนาะ MG6 D VVT นะคะตัวนี้สเปคเขานะคะ นี่คือไฟท้ายนะคะไฟท้ายไฟเบรกท้ายนะคะ ขาวตัดแดงนะคะ ให้ความส่องสว่างสวยงามในกลางคืนนะคะสาดส่องคือระยะไกลเลย โลโก้ MG อยู่ทางกลางเนาะโลโก้ MG อยู่ทางกลางด้านกลางเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรถบ้าน แท้ๆผู้หญิงขับนะคะ ผู้หญิงขับในครอบครัวนะคะมาแลกรถใหญ่ไปนะคะน่าจะครอบครัวเขาคงจะ รถมันใช้ไม่ตอบโจทย์แล้วล่ะมาเปลี่ยนรถนะคะตะเข็บไม่มีหยดไม่มีย้อยไม่มีอ้านะคะตะเข็บเอ๊ะนะคะ ท้ายเดิม สีเดิมคือสีเนี่ยเต็มทั้งคันนะสีเนี่ยมันเต็มทั้งคันนะคะไม่มีแบบรอยแตกรอยงารอยแบบขูดรอยข่วนนะคะตัวนี้ไม่มีคานหน้าเดิมคานหลังเดิมนะคะ ให้ความคะแนนว่าให้ผ่านนะคะเป็นรถมือสองที่ ราคาไม่แพงนะคะซื้อสดก็จุดคุ้มทุนจะอยู่ในประมาณสัก2-3 ปีก็คุ้มทุนใช้ปีละแสนละแสน3 ปีจบงานกระบวนการว่าคุ้มทุนเลยนะคะที่เหลือก็ใช้ต่อกับกำไรล้วนๆเนาะ โอเคท่านใดที่มองหาตัวนี้ราคาไม่แพงนะคะรถบ้านแท้ๆนะแนะนำเป็น MG ตัวนี้เลยนะคะ ขออภัยถ้าเซลล์พูดห้วนหรือฝ่ายเร็วรีวิวพูดไม่เพราะไม่หวานนะขออภัยนะตรงนี้นะคะ <laughs> อยากพูดเพราะอยากพูดหวาน <laughs> แต่ว่าบางทีเราก็เหมือนแบบก็คือรถนะคะรถก็คือรถก็คือเลยบอกว่า <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะพูดเล่นพูดจริงพูดอะไรก็ขออภัยนะคะแต่ว่าตอบคันนี้แนะนำเลยนะคะว่ามันตอบโจทย์จริงๆเนาะสีเทาสีเต็มนะคะ เล่มทะเบียนครบนะคะเอกสารนี่คือซื้อขายได้เดี๋ยวนี้โอนได้เดี๋ยวนี้นะคะ ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็มีไฟแนนซ์รองรับที่เต็นท์นะคะ โอเค ฝากไว้สักคันนะคะเป็นหนึ่งทางเลือกนะคะรถเล็กๆเครื่องแรงๆนะคะ ปีใหม่ๆไมล์น้อยๆ MG ตัวนี้นะคะ สักคันนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะท่านใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะขอบคุณค่ะ มาดูในห้องเครื่องนะคะห้องเครื่องนี่ก็คือมันจะได้แปลกๆคานเดิมนะคะคานไม่มีรอยไร้คานเลยเนาะ